อายุงานนับยังไงครับ นับต่อหรือเริ่มใหม่ กรณีนี้ถามเกี่ยวกับว่าเกษียณแล้วมีการจ้างต่อ นับอายุงานต่อเลยหรือว่านับใหม่พลอยสรุปให้ฟังใน LAWเคลียร์1นาทีค่ะคำตอบคือนับใหม่นะคะ เนื่องจากว่าเรามีการเกษียณและรับค่าชดเชยไปแล้ว เมื่อมีการจ้างต่อ ก็นับอายุการทำงานเริ่มหนึ่งใหม่เลย แล้วก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งถ้าเราถูกเลิกจ้างนะคะ แล้วเราทำงานครบ 120 วัน และตัวเราเองก็ไม่ได้ทำความผิดตามมาตรา 119 ก็จะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย แต่ถ้าเราทำงานต่อไปแล้ววันหนึ่งเราตัดสินใจลาออกเอง เช่นนี้จะไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยค่ะ ส่วนกรณีที่เป็นสัญญาปีต่อปี ก็ต้องนำสัญญาทุกฉบับมานับรวมกันนะคะ ไม่ใช่ว่าหมดสัญญาปีต่อปีในปีแรกแล้วปีที่2นับหนึ่งใหม่ไม่ใช่นะคะนำสัญญามานับรวมกัน และถ้าหมดสัญญาในปีหนึ่งแล้วนายจ้างไม่มีการต่อสัญญา เช่นนี้เราก็มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย นายจ้างไม่จ่าย สามารถแจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เลยค่ะ รู้กฎหมายแรงงานใน1นาที ฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ